นะก็ร่วมกัน
อีกหนึ่งเรื่องใหญ่วันนี้นะครับก็คือเรื่องที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีจะตั้งโต๊ะแถลงนะครับครบรอบการทำงาน 3 เดือน
ค่ะจะมีเรื่องนี้นี่ด้วยนะน่าติดตาม
ใช่มีเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เรื่องของ400 บาทก็จะเข้ามาแถลงด้วยแต่ว่า
ใช่ ค่ะ
วันนี้เนี่ยมันก็ดันไปตรงกับการที่เปิดประชุมสภาพอดี
ใช่วันแรกพอดีค่ะ
ทางด้านของฝ่ายค้านเนี่ยก็ออกมาพูดนะครับอยากจะให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้าไปตอบกระทู้ในสภาหน่อย
คือเขาก็งงว่าเอ๊ะเขาก็บอกล่วงหน้าเหมือนกันนะทำไมนายกเลือกแถลง
วันนี้อ่ะใช่
วันนี้แต่นายกเขาก็มีเหตุผลว่าเขาก็วางแผนมาแล้วเหมือนกันล่วงหน้าการที่ถ้าเขาจะเลื่อนเนี่ยมันจะเสียหายต่อผู้บริหารหลายส่วน
เรื่องนี้คุณแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีก็ออกมาแถลงนะครับเมื่อวานหลังจากที่ประชุมครม.เสร็จนะครับกรณีที่ฝ่ายค้านเนี่ยอยากจะให้นายกเข้าไปตอบ
เข้าไปตอบกระทู้ถามสด <coughs> คือนายกเขาก็ยืนยันว่าข้อเรียกร้องของฝ่ายค้านที่อยากให้นายกเข้าสภาเพื่อตอบกระทู้เนี่ยเนื่องจากวันนี้ค่ะเป็นวันแรกของการเปิดสมัยประชุมท่านก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมีแพลนจะไปอยู่แล้วแต่การทำงานของตนในฐานะนายกค่ะก็กระจายหน้าที่ให้กับรองนายกเนี่ยไปช่วยกันทำเพราะฉะนั้นการตอบกระทู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรองนายกหรือรัฐมนตรีส่วนที่รับผิดชอบเรื่องนั้นโดยตรงก็คิดว่าให้ผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้ไปตอบโดยตรงจะดีกว่าแต่ว่าแน่นอนค่ะท่านยืนยันว่ามีการเข้าไปอยู่แล้วไม่เคยคิดที่จะละเลยงานสภา
ครับ
ถามว่าต้องเป็นกระทู้แบบไหนล่ะที่นายกเนี่ยอยากจะไปตอบด้วยตัวเองมีไหมท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ต้องลองดูค่ะว่าเลือก ในอนาคตว่าอาจจะมีเวลาที่เหมาะสมแต่ท่านก็ย้ำว่าวันนี้เนี่ย12 ธันวาคมเนี่ยเวลามันไม่เหมาะสมจริงๆเพราะว่าท่านเนี่ย
ครับ ไม่ได้เลยเหรอ
นัดข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมรับฟัง
ครับ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานที่ผู้สื่อข่าวถามท่านนายกรัฐมนตรีเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าทางสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณประยุทธ์สิริพานิชเนี่ยได้มีการเสนอแก้ไขพรบของกระทรวงกลาโหมผู้สื่อข่าวเขาก็เลยไปถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่า
ค่ะ
จะเป็นคนแรกของตระกูลชินวัตรที่ไม่ถูกรัฐประหารหรือไม่
นายกตอบว่ายังไง
นายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงเดี๋ยวก่อนที่จะเล่าให้ฟังไปฟังเสียงนายกกันก่อนดีกว่าว่าตอบว่าอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้นักข่าวถามว่านายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนแรกในชินวัตรหรือเปล่าที่ไม่ถูกปฏิวัตินะคะทวนคำถามให้เผื่อไม่ได้ยินนะคะ ก็ไม่ทราบค่ะนี่สื่อมวลชนช่วยตอบด้วยกันแล้วกันนะคะแต่คิดว่าจริงๆในตอนนี้นะคะเรา ทางออกของประเทศนั่นก็คือการช่วยกันทำเศรษฐกิจให้ดีนะคะเพื่อให้ ประชาชนมีกินมีใช้ถูกไหมคะอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลก็เน้นย้ำในการประชุมทุกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจแทบจะ 100% นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันไม่มีเวลาของความขัดแย้ง นะคะไม่ว่าจะเป็นในระดับของประชาชนคุยกันข้าราชการรัฐมนตรีมันไม่ควรจะเกิดความขัดแย้งเพราะการขัดแย้งก็จะโฮประเทศไว้ ไปต่อไม่ได้
ท่านนายกก็บอกว่าคือไอ้เรื่องของที่สมาชิกของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือเสนอเรื่องของพรบแก้ไขกระทรวงกลาโหมเนี่ยท่านนายกบอกว่า
อืม อาค่ะ
รัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปแทรกแซงทางด้านของกองทัพเลยนะครับซึ่งก็ยอมรับว่าไอ้ความเห็นต่างเนี่ยมัน
อืม
เกิดขึ้นได้อยู่แล้วก็ต้องมาพูดคุยกันว่าจะหาตรงกลางอย่างไรแต่ว่าวันนี้เนี่ยพุทธศักราชนี้เนี่ยครับนายกบอกว่าคือ
ค่ะ
ย้ำอีกรอบด้วยนะรัฐบาลไม่ได้มีเจตนาที่จะไปแทรกแซงกองทัพแต่ว่าอะไรที่ทำแล้วจะเกิดประโยชน์กับประเทศชาติก็จะต้องช่วยกันคิด
อืม อืม
ช่วยกันทำเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะฮะ
ค่ะ แต่ดูแล้วน่าจะจ่อถอนร่างล่ะเพราะว่าเขาก็บอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของสส กับกรณีที่คุณประยุทธ์สิริพานิชเนี่ยสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเขาเสนอร่างพรบแก้กระทรวงกลาโหมแก้กฎหมายของกลาโหมไปเรื่องเกี่ยวกับจะรัฐประหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะลดอำนาจ
ครับ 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 ไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหาร
ใช่ก็เดี๋ยววันนี้รอฟังอย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นเรื่องของเพราะวันนี้เปิดประชุมสภาวันแรกนะแต่อาจจะเน้นไปที่การตอบกระทู้เดี๋ยวไปรอดูว่านายกท่านจะไปตอบกระทู้ถามสดด้วยตัวเองไหมนะคะเพราะว่าวันนี้ 12 ธันวาคมค่ะนายกรัฐมนตรีเตรียมแถลงผลงานรัฐบาลในรอบ 90 วัน ท่านบอกว่าพร้อมผลักดันนโยบายเรือธงในปี 2568 ในชื่อโอกาสไทยทำได้จริงนะซึ่งนายกก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน
ครับ อืม
เฟซบุ๊ก ได้ตัวเองนะคะบอกว่าวันนี้ให้รอฟังหลังจากที่ทำงานครบรอบ 3 เดือนถ้านับไปก็ตั้งแต่วันแถลงนโยบายคือ 12 กันยายนวันนี้ครบรอบ 3 เดือนพอดีค่ะ
ครับ